ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ
เปลี่ยน
คะ
เรา
นะ อะไรอ่ะ
หากเปลี่ยนราชวงศ์
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราอยู่ใน
แต่ความยุติธรรม มีศีลธรรมมั่งคั่ง
เกม Roblox Map Undertale นะหน้าเป็นไรเนี่ยเดี๋ยว
เห็นแก่ คุณธรรม ทำเพื่อคุณธรรม ขจัดความทุกข์ยาก
เอ๊ะอาจจะ
หรือสิ่งที่ทำ
ตก map ได้ด้วยเหรอ
เจ้าทำอะไรดีกันล่ะ
ไม่ทราบว่าได้ยิน เป็นหนัง
แค่ราชาขุนนาง
ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงมอไซค์หรือเสียงรถอะไรก็แล้วแต่กับ
และความออก
โอเค
มี
กับเสียง
คนในเมกาล้วนชอบทำคำสาปข้า
หนังจีนอะไรต่างๆนะครับก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนนี้
ผู้คนทั่วแผ่นดิน
โอเค
จำเป็นต้องมีผู้นำที่
ไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ <laughs> ไปอันนี้ผมก็เล่นมาสักพักเลยนะ
ความผิดเชื่อได้หรือไม่
เลือด 24 เลเวล 2เฮ้ยเดี๋ยว
หรือจะลืมคำสาบานของข้าไปแล้ว ข้าขอย้ำเตือนท่านอีกครั้ง
เสียงรถอีกแล้วไม่รู้ว่าเข้าไปในคลิปหรือเปล่านะ
ทุกอย่างเรื่องความร้าย การขับลงของคนในเมกา
อ่ะเอาตรงนี้ก่อน
ไม่อาจเป็นขุนนางหรือราชา
ผมสู้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะแต่
แต่การจะกอบกู้แผ่นดินสำเร็จได้
อีกตัวหนึ่งผมยังสู้ไม่ได้เก็บเลเวลตรงนี้ก่อน
ให้ทุกคนวางมือทุกสิ่ง
นี่เด็ก ไอ้
ท่านประมุข
ต้องจริงๆต้องหลบท่าโจมตีด้วยนะแต่ว่า ผมแข็งแกร่งแล้ว
ประมุขข้า
<laughs> ตัวนี้ได้สบายแล้ว
ได้สั่งเสียไว้เพราะเห็นแก่ขุนนาง
แต่ข้อเสียของ
โหดจึง
ด่านนี้ก็คือแบบเวลาสู้อะไรได้อย่างหนึ่งอะ
ในตอนนี้ขอให้ขับไล่ศัตรูซะ
ต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่เลยนะแต่ถ้าเราเริ่ม
หากเรา แผ่นดินใดผู้เหนือ
คือสมมุติเราเลเวลสูงๆแล้วไงแล้วทีเนี้ย
ไม่เป็นขุนนางไม่เป็นราชา
เอาไปต่อสู้กับ monster ไกลๆแล้วพอเราชนะ
ราษฎรจะนั่งนาน หากตั้งกิ่วเลี้ยงข้านจนเป็นราชา
แล้วเราอย่าไปเก็บอีกแล้วก็ต้องเดินไปไกลๆอีก
แผ่นดินจะยิ่งวุ่นวายมากขึ้น
ที่จริง หากเราทำเพื่อราษฎร
อย่างนั้นอุ๊
ราษฎรจะไปอยู่กับผู้ไร้คุณธรรมได้ยังไง
ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงจิ้งจกไหมคะ
แต่แผ่นดินต้องมีราชา
เดี๋ยว
ท่านประมุขท่านเป็นผู้ที่มีคุณธรรม
อยากให้ผมโปรโมทของ <laughs> ไม่ต้อง
หาผู้ใดเทียบได้
อันนี้ตรงบ้านทอเรียวใช่ไหมจำได้ตรงที่นี่
บัลลังก์ของตอนนี้ หากท่านไม่นั่ง จะปล่อยให้คนชั่ว
เนี่ยตัวนี้ผมยังสู้ไม่ได้
นั่งแทนอย่างนั้นเหรอ
ตัวผีผีดิบ
ไตรตรองให้ดี
ผีดิบ เอาค้างโอ๊ย ขอโทษอะไรล่ะ นอสอะไรวะจะไปได้ นอสอะไรเนี่ย ใหม่อะไรล่ะอะไรใหม่ๆของใหม่ละฮะเป็นหรือเป็นผีสายพันธุ์ใหม่
มีช่วยเหลือราษฎร
โอ้ย
แต่ไม่เคยพูดว่า
โอ้ย เอ้ย <laughs> ตาย
ที่จะมีความสามารถปกครองแผ่นดิน
อุ้ยเลเวล3ผมน่าจะสู้มันได้
ต้องสัญญาว่าจะทำตามกฎของเม้งเก่า
อุ้ยแต่เดินเร็วนะ
หากละเมิดกฎ จะมีคุณธรรมโทษยังไง
เขาน่าจะทำให้หลบท่าโจมตีแซนได้เลย
คุณชายอิน
ผมไม่อยากจะคิดว่าถ้าผม
มีคำสอนว่ายังไง
สู้กับแซนจะเป็นยังไง
ไม่รับสินบน
ถ้าสู้กับแซนต้องเลเวล19ใช่ไหมเท่า
ใช้ชีวิตอย่าง
ที่ดูในเกมนะ
ทำเพื่อราษฎรไม่ทำเพื่อคุณวันนี้ถ้าข้าเป็นขุนนางราชาจะทำให้ข้าอยู่เหนือราษฎร
ต้องเลเวล 19 อุ้ยเดี๋ยว ผมเล่นในโทรศัพท์อาจจะมีบั๊กหน่อยนะ ครับก็ต้องขออภัยด้วยได้นะ
เอาดาบมา
สติ๊ก โอเค นี่100
ดาบพิเศษข้ามังกรไม่กล่าว ข้าทำลายผู้ไร้คุณธรรมกำจัดขุนนางชั่ว ร้อยปีพันปีอุดมการณ์ไม่เปลี่ยน ข้าในฐานะมนุษย์ไม่เก่า ขอสาบาน ต่อพี่น้องทุกท่าน
ยังซื้ออะไรไม่ได้เลยอะ
ผิดคำสาบาน
ทำไมเนี่ย
ว่าข้าเป็นศัตรูของเมกา
โอ้ยเดี๋ยว สติ๊กตีทีละ16เองอะ
ขอให้เป็นเหมือนตารางนี้
ไปได้ยังเนี่ยเฮ้ คุณต้องต่อสู้อะไรต้องต่อสู้อะไร ไม่เข้าใจเฮ้ ไปก่อนเร็วโอเคเดี๋ยวไปฟาร์ม แป๊บหนึ่งนะครับ26 10เดี๋ยว โอเคมานังกบ แต่ผมตีทีละ6โอ้โหตี
สาบานตรงนี้
น้องกบที3ทีตายวัด
เพื่อราษฎร ภายหน้าใครจะเป็นฮ่องเต้
น้องส่งหน้าสงสารเอ๊ะแต่คือ
หรือเป็นผู้ทรยศ เป็นกาทุกคน เดี๋ยวร่วมใจต่อ
แล้วก็ต้องบอกนะครับอันนี้ผมเป็นการเปิดตัวครั้งแรกแรกแรกอาจจะมี ผิดพลาดเล็กน้อยหรือเปล่าโอเค มีคอส มีพลาสเตอร์ติดที่หน้าด้วยไปทำอะไรมาจะรู้ คืออะไรอะ ลืม นี่เหรอ คือความยากหรือยังไง อ๋อเล่นกับเพื่อน เพื่อ ยังไม่ทันได้ฟันเลยเพื่อนเก็บไปแล้วอะค่ะผู้ชม ร้องไห้ เฮ้ยแต่ก็ดีนะยังไม่ต้องฟันได้ EXP จบแล้ว2 จุดเอ้ยเดี๋ยว22.5คืออะไร ฮะ22.5เฮ้ยโอเค มา น้องผีสู้ได้ยังเนี่ยน้องผีเฮ้ย damage 7อะ เพื่อมา damage 1เพื่ออะไรเนี่ย ไอแอบ story อะไรล่ะฮะไม่ต้อง story คาร่าเลยคาร่ามันไม่ยกโทษให้ใครอยู่แล้ว โอ้ยชนะแล้วทีละ30เลยเหรอเท่ากับผมฆ่าไอตัวผี2 ครั้งเท่ากับผมได้ level up เลยนะ เอาจริงดิเดี๋ยว หรือว่าผมเคยฆ่าหรือว่า เดี๋ยวไอ้กบตัวเมื่อกี้ผมฆ่าแล้วมันไม่น่าใช่มา เดี๋ยวดูก่อนถ้าครั้งนี้ผมชนะนี่เดี๋ยวมันต้องชนะ เอ้ย ถ้ามันต่อสู้ไม่ตรงแบบนี้มันไม่มีทางชนะ คือแบบต้องตีอาสาตีให้รัวที่สุดเพราะว่ายังไงมันตีแม่นเยอะ นั่นแหละ โอเค เอ้ยเก็บเลเวลเยอะเก็บเลเวลได้ดีมากอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมกดตรงไหน เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดตรงไหน โอเค เดี๋ยวดูก่อน monster ตัวต่อไปคืออะไร จริงๆผมกระโดดข้ามน้ำไปเลยก็ได้นะไม่ต้องมา เดินตรงสะพาน คิดว่า monster โอ้ย แรงเกิน เฮ้ยอันนี้มันบ้านของทอเรียวนี่จำได้ เฮ้ยหรือว่า monster ตัวต่อไปคือทอเรียว ไม่นะทอเรียวอย่านะ นะเลเวล3ก็สู้ได้แล้วตัวอะไรอะ ทอเรียวเหรอ ทอเรียว ขอโทษเดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ย ขอโทษทอเรียวแต่เราจะเป็นต้องทำ โอ๊ยโอ๊ย ขอโทษทอเรียว
ความหมายก็คือ
โอ๊ย แต่เรา แต่ทอเรียวตีเบาอ่ะทอเรียวตีละทีละหนึ่งเอง ขอโทษนะทอเรียว เราจำเป็นต้องทำ แต่ทอเรียวแค่เลเวล3ก็สู้ได้แล้วอะทำไมทอเรียวกากจัง โอ้ยขอโทษทอเรียว เราไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นของมันเอ้ยแต่ว่าทอเรียวมันต่อสู้ง่ายนะ แล้วมันได้ EXP ตั้ง40โอเค เดี๋ยวนะ ผมต้องเดี๋ยวผมไปเก็บ ถ้าผมเก็บทอเรียวได้อีกครั้งหนึ่งคือ ผมได้อ๋อไม่ได้ต้องสู้3ครั้ง จริงๆรอบที่3ผมเดี๋ยวนะ รอบที่3ผมสู้กับไอผีก็ได้นะ ทอรี ไม่ ไอ โอ้ย ไม่ต้องมีซิกแซก ต้องฝึกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปสู้กับแซนจะปัญหาใหญ่โอ้ อึ๊บ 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 โอเค เข้าใจไว้เข้าใจไหมโอเค
ใจไว้เลยเหรอลูก
จะอะไรเนี่ยป้ายอะไรยังไม่ได้อ่านเลย How the Fawi is no อ๋อคือฟาวี่ไม่มีตรงนี้ใช่ไหมปกติเราจะเจอฟาวี่ ฟาวี่แต่ไม่ใช่ฟาเวอร์
อืม
นี่เดี๋ยวนะ ผมให้แค่4เองเหรอ
ใช่
อึ๊บ ตี2ครั้งตาย โอ้โหถ้าตีครั้งเดียวตายนี่แบบ วัตเตอร์ฮิต อ้าวผม level up แล้วก็ได้มา1 EXP โอเค100กว่า EXP เลยเหรอ110 EXP ถึงจะเลเวล6 what the ไป
เอ
อัดคลิปอยู่
อ <laughs> ลืมไป ลูกชายอัดคลิปอยู่ การลูกชายอัดคลิปอ่ยู่โดนกลั่นแกล้ง
อัดคลิปอยู เอาเป็นว่าเรื่องเมื่อกี้ไม่นับนะครับทำเป็นว่าไม่ได้ยินแล้วกันนะครับไหวแล้ว <laughs> เต็มเลย
เต็มเต็มเลย
โอเคทำเป็นว่าเมื่อกี้ไม่ได้ยินแล้วกันนะครับ โอเคทาเลียวมานี่เลย เอ้าลืมไปจะไปดูสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งโอ้อีกตัวอื่น มันมีให้หนี ขี้เกียจต่อสู้แล้วทอเลียวเดี๋ยวต้องเดินมาอีก จากบ้านทอเลียวตอบข้างนอกก็คือเป็นหิมะใช่ไหม ใน Undertale จากเกมนะ เท่าที่ผมรู้นะ ต่อสู้แบบนี้นี่แหละแบบ น่าจะไอ้นี่สุดแบบ อู้แต่ว่าก็ดู damage เยอะนะเนี่ยแบบเดินไปเดินมาดีแล้วแต่ว่าเล่นเล่นในโทรศัพท์แนะนำคือแบบยืนเฉยๆแล้วก็ตีดีกว่าเพราะว่า ในโทรศัพท์มันชอบมี bug เข้าใจ ถ้าใครเล่น Roblox ในโทรศัพท์จะรู้ความรู้สึก โอ้เจอ คือถ้าที่บ้านมีเน็ตคือจะเล่นในคอมเลยแต่ว่า ถึงจะเล่นในคอมก็ หาวิธีเป็นอยู่ดี <laughs> จบแล้ว คือในโทรศัพท์อะอัดเป็นนะแต่ในคอมอัดไม่เป็นไม่รู้เพราะอะไร แต่ดู monster ตัวอีกตัวหนึ่งแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยครับ <laughs> จบแล้ว นี่ใช่เป็นน้ำแข็งโอ้เฮ้ยแต่ทำไมทางเป็นแบบเนี้ยปกติทางไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เดินมาแป๊บนึงจะมีโคมไฟของฟิกใช่ไหมล่ะโคมไฟที่คล้ายๆตัวของตัวฟิก ไม่มีสัตว์ประหลาดเลยเหรอ เฮ้ย เลเวล30ข้างใน เลเวล3ทอเรียวเลเวล3ต่อสู้ได้อันนี้เลเวล30อะไรนี่ บอกฉันทีว่ามันเป็นแค่ความคิด ตอนนี้เป็นฉากที่เราเจอแสนใช่ไหมตอนเรามาอยู่ตรงนี้ แต่ทำไมตรงนี้ไม่มีพุ่มไม้อะ อ่ะสู้กับทอเรียวอีกครั้งหนึ่งแล้วขอจบคลิปนะ อุ้ยมาทอเรียว เฮ้ยเดี๋ยวครั้งนี้สู้แบบ ปุ๊บ นี่ ปุ๊บ มันชอบบั๊กอะคือเข้าใจไหมเวลาบั๊กแล้วแบบ คือแบบเดินแบบเนี้ยถ้าเล่นในโทรศัพท์นะแล้วมันก็ค้างไปเลยต้องกดปุ่มที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์ Roblox อะ แล้วก็รีบออกมาเดี๋ยวตาย ไม่เดี๋ยวนะ แต่ ทอแม่นะมันไม่ค่อยแม่นเหมือนตัวผีเลย ปึ๊บ อุ้ย
อะไรนะ
อุ้ย
คุณเนาะ
ปึ๊บ
ชาร์จแบตอยู่มันไม่เห็นมีชื่อเลย
โอเค เดี๋ยวด่วนซื้ออะไรได้ไหม
มันไม่
วิ่งโคตรเร็ว
ขึ้นในเนี่ยใครโทรมาไม่รู้ เรื่องคุณอ่ะ มันไม่ขึ้นว่าเป็นใครโทรมาชาร์จแบตอยู่นะ
ซื้อได้ยัง
ไอ้คุณตรงคุณป้าอะไรคุณบ้าง
ซื้อได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อต้องเลเวล19ก่อนเหรออ๋อใช่มีดเอาไว้สู้กับเซนโอ้โห จำกัดกันอย่างนี้ก็มีเหรอ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้นี่มันเลเวลต่ำๆไม่มีเลยเหรอ โอ้โห กระทะ what the แต่ละอัน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายพร้อมกับสกอตเทปที่ติดอยู่ตรงหน้าผม บ๊ายบาย